สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เป็น อี พี ฉบับปัจจุบันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ พี่ๆอย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ วันนี้มีสองราคาด้วยกันนะคะ สี่ร้อย บาทกับ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ รายการละ สี่ร้อย บาทนะ ส่วนรายการที่ สี่ ถึงรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงิน น้องจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงนะคะ พูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม สี่ร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ วัดหนองโพนะคะ องค์นี้ สี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับรายการที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ อ่า นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ รายการที่สอง เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านข้างนะคะ สำหรับรายการที่สอง สี่ร้อย บาทนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังค่ะ อ่า องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ รายการละสี่ร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สี่เป็นต้นไปราคาสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่สี่ค่ะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระกุเก่าค่ะ พระมเหสวนรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้ง อี พี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ พูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ ไม่มีไลน์สามารถปิดด่วนโทรสายด่วนแล้วแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงปู่ไข่หน้ากากทองค่ะ รายการที่ห้านะคะ ปู่ไข่หน้ากากทองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังค่ะ สำหรับรายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่แปดเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทางหนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถเลือกตามที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะคะ มีสองช่องทางให้พี่ๆเลือกนะคะ อ่า องค์นี้ค่ะสำหรับรายการที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเหรียญพระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะ รายการที่เก้านะคะ เหรียญพระครูลุ่งวัดท่ากระบือสามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเหรียญธรรมจักรค่ะ รายการที่สิบนะคะ เหรียญธรรมจักรค่ะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่สิบนะพี่นะ เหรียญธรรมจักรค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรูปหล่อพระปิดตาค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดรูปหล่อพระปิดตานะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญพระศิวลีค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญพระศิวลีนะคะ ด้านหลังเขียนว่ามหาลาภนะคะ วัดจันเสนค่ะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เหรียญพระศิวลีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อพระกิ่งค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ รูปหล่อพระกิ่งค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รูปหล่อพระกิ่งนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทราค่ะ สองสี่หกศูนย์ค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเป็นพระปิดตาเก่าๆค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่สิบหกนะคะ พระปิดตาค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ สองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อเนืองค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อท่านซังนะคะ รายการที่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ เป็นเหรียญสีทองทั้งองค์นะคะพี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะพี่ๆนะ มีสองราคานะคะ รายการที่หนึ่ง สอง สาม รายการละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่เป็นต้นไปราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อพระกุเก่านะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบค่ะ นี่นะคะ ใต้ฐานค่ะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ใช้เบอร์โทรเดียวกันได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขหน้ากากทองค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ปู่สุขหน้ากากทองนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พระปากน้ำค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญพระปากน้ำค่ะ สามร้อย บาทค่ะ พระปากน้ำองค์นี้นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พระปากน้ำ สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ปิดทองค่ะพี่ๆ พระขุนแผนนะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ อ่ะสำหรับรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ พระขุนแผน ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ สามร้อย บาทค่ะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มีสองช่องทางให้พี่ๆเลือกตามที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะคะ ปลายทางหนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ สามร้อยบาทค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งหมดยี่สิบเก้ารายการด้วยกันนะคะ รายการที่หนึ่ง สอง สามนะคะ รายการละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ถึงรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการละสามร้อยบาทค่ะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ได้นะคะ โทรสายด่วน ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์สามารถใช้เบอร์โทรเดียวกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของน้องด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ